สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วจ้า หนูนามากับร้านเทวาลาดู วันสำคัญขององค์พระพิฆเนศวันสังกัสตีจตุรถี
ตรงกับวันที่ 9 เมษายน
ร้านเทวาลาดูของเราจัดชุดสุดคุ้มมาเสิร์ฟให้ ในราคาสุดประหยัดเพียง 299 บาทเท่านั้น ในเซ็ตสุดคุ้มนี้ประกอบไปด้วย 1. ขนมโมทกะแคชชูนัทสีส้ม 20 กรัม 9 ลูก 2. ปัญจเมวาลาดู 20 กรัม 9 ลูก 3. ขนมลาดูโมทกะมินิ 4 ลูก 4. ข้าว 9 สี 9 มงคลแบบรวม 1 กระปุก 5. ธัญพืช 9 อย่าง 9 มงคลแบบรวม 1 กระปุก มาพร้อมกับของแถมอีก 4 รายการด้วยกัน 1. เทียนดอกชบาสีแดง 2. กำยานกลิ่นอโรมา 3. ธูปใบหวยรวยงวดนี้ และ 4. ฟรีค่าจัดส่งค่ะ จากราคาปกติ 465 บาท เหลือเพียง 299 บาทเท่านั้น ถวายเสร็จลามาทานได้เลย กดสั่งกันไม่ได้เลยจ้า มีจำนวนจำกัดเพียง 50 ชุดเท่านั้น